และนี่ก็คือนะคะคุณหมอวรินทร์จักรไพวงศ์ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุแพทย์นะคะ
แล้วจริงๆคนที่มีสายตาปกติควรมาตรวจไหมครับ
ค่ะ มีเขาเรียกว่าเป็นไมล์ของคนที่ควรจะต้องตรวจตานะคะ เช่นโตมามีสายตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยพอสักยี่สิบสายตาจะคงที่ก็คือควรตรวจสักหนึ่งครั้ง
ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องรอให้ถึงกับมีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ อันนี้พูดถึงกรณีปกติเลย ยี่สิบ ตรวจสายตาสักทีหนึ่งจะได้ทราบพื้นฐานเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสายตาผิดปกติ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้แก้ไขมันเหนื่อยเหมือนกันนะคะ สายตามันต้องเพ่งมันต้องเกร็งแล้วมันเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาได้อันนี้ถ้ายี่สิบแล้วสบายดียังไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะแนะนำตรวจทุก สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ เป็นอายุที่จำเป็นนะคะคุณมิก
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องแรกเราจะตรวจวัดค่าสายตากันนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของหมอจะใช้วิธีวัดอย่างละเอียดเลย
ครับ มาเลยครับไม่เอาตลกจิ้มลูกตานะครับผม
ลองดูนะคะ ทางหมอชำนาญมากค่ะไม่ต้องห่วง มิกมอง เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูว่าแสงสะท้อนที่ออกมาจากตาของคุณมิกนั้น มีค่าเป็นลบหรือค่าเป็นบวก คือแสงมันโฟกัสหน้าหรือหลังของเลนส์นะคะ
ครับ อืม
ซึ่งพอเขาเห็นแล้วว่าท่าทางไปทางลบหรือบวก เขาก็จะใส่เลนส์ที่จำลองเพื่อแก้ค่าสายตานั้น
ต่อให้แผ่นนี้ใส่เข้ามาแล้วมัวก็ตามเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาจะทดลองว่าอันนี้มัวอันนี้ชัดถ้าไปทางมัวก็แปลว่าอันนี้ไม่ใช่อันที่แก้ปัญหาให้คุณมิก
อ๋อ ครับ อ๋อและอันนี้คือเครื่องอะไรครับคุณหมอ
ห้องนี้เป็นเครื่องตรวจวิเคราะห์กระจกตากระจกตาคือตาดำที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ครับ
ด้วยความที่เราจะทำเลสิกกันบนกระจกตา
ครับ
แล้วเราจึงต้องตรวจละเอียดเลยว่ากระจกตาของเรามีสภาพอย่างไร ความโค้ง ความหนา เบี้ยวยังไงต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง
ครับ
พวกนี้มีผลต่อค่าสายตาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเขาอยู่ในประเภทไหน
โอ้ ครับ อืม
และที่สำคัญที่สุดคือความหนาค่ะ เพราะกระจกตาของเราไม่ได้เป็นแผ่นกระจกบางๆ ทุกคนมีความหนาไม่เท่ากันงั้นเราก็จะต้องดูว่าความหนานั้นพอที่จะให้หมอยิงเลเซอร์แล้วหายไปในระดับที่อันตรายหรือเปล่า คราวนี้เรามาชมห้องผ่าตัดกันนะคะ
อ๋ออันนี้คือห้องผ่าตัดที่คุณหมอผ่าตัดคือห้องนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้คือห้องผ่าตัด แต่จริงๆ ก็คือการผ่าตัดของเราก็คือใช้เลเซอร์นี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณหมอจะนั่งตรงเก้าอี้ตัวนี้
ใช่ค่ะตอนนั่งตรงนี้
แล้วก็คุมด้วยเครื่องทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆการผ่าตัดเลสิกนี่คือคุณหมอต้อง เปิดกระจกตาด้วยมือคุณหมอหรือใช้เครื่องมือครับ
เราใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดเลยณปัจจุบันนี้มันคือการใช้เลเซอร์แยกชั้นกระจกตา
ครับ
คุณมิกเข้าใจถูกสมัยก่อนเราใช้ใบมีดค่ะ
อืม
ครับ
เราใช้มีดเจือนแล้วก็เปิดฝาขึ้น
อ่า
อืม
มาซึ่งฟังดูสยองนะคุณพันเนาะ
ครับ
อืมน่ากลัว
แต่สมัยนี้เราใช้เลเซอร์ที่ใช้แยกชั้นกระจกตา
ครับ
หลักการก็คือเครื่องเลเซอร์ตัวนี้จะปล่อยฟองอากาศเข้ามา แล้วก็ปล่อยให้ชั้นมันแยกจากกัน หลังจากนั้นเราก็เปิดชั้นกระจกตา พอเปิดชั้นกระจกตาเรียบร้อยเสร็จเตียงก็จะหมุนฟืดมาอีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ขัดกระจกตาให้มันแบนลง เปิดขึ้นมาขัดแล้วก็ปิดกลับเพื่อให้แผลแอบอยู่ข้างใน
และนี่ก็คือห้องตรวจของคุณหมอ
ค่ะ นี่เป็นห้องสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับผมแล้วปกติห้องนี้ใช้ตรวจอะไรบ้างครับ
หลังจากตรวจทุกห้องมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาพบคุณหมอที่ห้องนี้ เพื่อให้คุณหมอได้ใช้เครื่องมืออันนี้ตรวจในตาอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ เราก็ตรวจตั้งแต่กระจกตาไปถึงในลูกตาตรวจทั้งหมดเลยที่เคเรื่องนี้ข้อดีของศูนย์เลสิกที่นี่อีกข้อหนึ่งก็คือคนที่ประเมินหรือคุณหมอที่ตรวจเป็นอาจารย์สาขากระจกตาทั้งหมดเลยแปลว่าเวลาอาจารย์ตรวจอาจารย์ก็ไม่ได้ดูแค่ว่าทำหรือไม่ทำแต่อาจารย์จะดูด้วยว่าโรคต่างๆที่จะทำนี้ต้องดูแลยังไงต่อซึ่งอาจารย์มีความชำนาญอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสบายใจได้ไม่ต้อง
ครับ